สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิครับ พอดีผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ มืดแปดด้านไปหมดแล้วครับ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครที่ไหนครับ โทรไปหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ก็ไม่มีใครช่วยผมเลยครับ ปิดเครื่องหนีผมอีกต่างหาก แล้วพอดีเมื่อสามวันที่แล้ว ผมเข้าไปเล่นเฟซครับ ก็เลยไปเจอเว็บเพจของรายการ GHOST เตอรี่ ครับ ก็เข้าไปดู เห็นอาจารย์อาร์มครับ อาจารย์อาร์ม GHOST เตอรี่ ผมดูเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาเจ๋งครับ ผมนับถือเขาเลยครับ วันนี้ครับ ผมก็เลยมาขอพบเขา ผมมาตั้งแต่เที่ยงครับ นี่กี่โมงก็ไม่รู้ครับ ยังไม่ได้เข้าพบเลยครับ กะว่าวันนี้จะมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขาครับ จะมาติดสอยห้อยตามเขาออกไปหาเลขเด็ด ผมวันนี้ต้องเอาเลขเด็ดกลับบ้านสักสองสามตัวครับ พอดีผมต้องการใช้เงินสักก้อนหนึ่ง ก็เลยมาหาเขาครับ พอดีผมจะเอาเงินไป เอ่อ เอ่อ จะเอาเงินไป เอาเงินไปซื้อแม็กอะครับ แม็กมูเกน เอ็น อาร์ ขอบสิบเจ็ด Silver พอดีว่าเพื่อนๆผมมีกันทุกคนแล้วครับ มีแต่ผมคนเดียวเนี่ยครับ ยังไม่มีเขา วันนี้ครับ ผมจะต้องได้มันมาครอบครอง เพราะเลขเด็ดของอาจารย์อาร์ม GHOST เตอรี่ ครับ
มึงไม่ต้องพูด สิ่งที่มึงอยากได้คือ แม็กมูเกน เอ็น อาร์ ขอบสิบเจ็ด Silver ใช่ไหม
โอ้อาจารย์รู้ได้ไงวะ นี่อาจารย์มันโคตรเจ๋งเลย
ไม่รู้ได้ไงล่ะ กูไปแอบฟังมาเมื่อกี้นี้
อ้าว
ก็จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวอาจารย์เองก็ติดต่อศิษย์บูมไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าโดนแม่ตานีลากไปแดกแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวอาจารย์เองก็ปวดคออยู่ตลอดเวลาครับ เหมือนมีใครมาคอยบีบนวดหรือมาขี่หลังก็ไม่รู้นะ อยู่คนเดียวก็เหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอด แต่ตัวอาจารย์ไม่คิดมาก เพื่อลูกศิษย์ของอาจารย์และเพื่อแม็กมูเกนของลูกศิษย์ เราไปถูกันครับ ครับแล้วตอนนี้อาจารย์กับศิษย์ภูมิก็ได้มาถึงสถานที่แล้วนะครับสถานที่นี้ก็มีชื่อว่าศาลน้องบุญมีกับศาลน้องบุญมานะครับเป็นศาลกุมารนะครับ มึงสนิทกูมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไป
ไม่เอากลัว
กูก็กลัว
โอ้โห
GHOST เตอรี่วันนี้พามาหาเลขเด็ดที่ศาลกุมาร ศาลนี้มีเรื่องราวร่ำลือกันว่ามีชาวบ้านครอบครัวหนึ่งได้เลี้ยงกุมารทองไว้สองตนเพื่อดูแลปกป้องคนในบ้าน แต่อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของผู้เลี้ยงได้เกิดเสียชีวิตลงภายในบ้าน ผู้เลี้ยงโกรธที่กุมารไม่ดูแลแม่ของตน จึงนำกุมารทั้งสองมาทิ้งลงในคลอง และกุมารทั้งสองก็ได้ลอยน้ำมาติดที่ต้นไทรนี้ เมื่อมีชาวบ้านมาพบเห็น จึงได้ตั้งศาลแห่งนี้ขึ้น
ก่อนนี้แต่ก่อนนี้แม่ค้ามาขายขายไม่ดี มาถึงก็จุดธูปบอกเอาของของมาเส้นมาอะไรก็บอกขายขายพักเดียวขายหมด มาของก่อนนี้แถวเนี้ยข้างบ้านเขาถูกกันบ่อย เห็นก็เห็นนี่จะเป็นคนเนี่ยบางทีก็บางทีก็เป็นเด็กเด็ก เด็กผมจุกบางทีก็เห็นสองคนแม่ลูก นั่งหัวสะพานเขาไม่ให้ร้ายใครแต่คนลองของคนลองของไม่ได้ ห้ามลอง
แล้วเราก็จะมาเริ่มทำพิธีกันเลยนะครับอันดับแรกก็น้ำแดงครับมีคนบอกว่าน้องบุญมีกับน้องบุญมาเนี่ยชอบกินน้ำแดงมากครับ ต่อไปก็ สองสิ่งนี้ครับคือของเล่นกับขนมครับซึ่งเป็นเด็กยังไงก็ โดนพวกนี้ไปเสร็จทุกรายครับ นี่ครับเจลลี่แบร์เคี้ยวหนึบสุดยอดครับ ภูมิครับจุดธูป ห้าดอกครับแล้วก็ไหว้เลยครับ
ครับผม
ขออยากได้ อยากได้เลขบอก
ช่วยช่วย
บอกน้องว่าอยากได้เลขเพื่อจะเอาเงินไปซื้อแม็ก
ครับผม
ครับ
ช่วยช่วยช่วยป้องไฟให้หน่อยครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทำพิธีถูนะครับ ส่วน อุปกรณ์ในการถูเราก็จะเปลี่ยนแปลงสูตรนิดหน่อยนะครับ เราจะใช้เป็นแป้งเด็กครับ เพราะว่าใช้แล้วมันไม่ระคายเคืองครับเนื่องจากสารนี้เป็นสารกุมารครับ จึงจำเป็นต้องใช้แป้งให้เข้ากับ ลักษณะผิวครับ ก็สีภูมิครับ โซโล่ครับ
เอาเลยอาจารย์
จัดเลยไป
ผมกลัวนะอาจารย์ทิ้งผมนะ
เออไม่ทิ้งหรอก
ไปเลยไปเลย ตรงนี้นะอาจารย์
เออ รวมพลังไว้ที่นิ้วโป้งแล้วก็ อัดเข้าไปครับ เน้นๆ ดีมากสิทธิ์ภูมิ
จานผมว่าผมเริ่มเห็นแล้วนะเนี่ย
เลขเคียอะไรก็ช่างมันเถอะปล่อยให้เขาไปดูกันเอาเอง
แต่ของแบบเนี้ย ต้องเก็บไว้จานถ้าบอกเนี่ยมันจะไม่เด็ด
เออช่างแม่งเถอะ
นะผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมบอกไปอะแม็กผมจะกระเด็นหายไปซะก่อน
ก็งวดที่แล้วอ่ะที่อาจารย์ไปกับศิษย์บูมอ่ะที่บอกมาเป็นเลขสามอ่ะ รวยกันเป็นแถว เจ้ามือแม่งรวยหายเลย คนแทงแม่งโดนแดกหมด
โอ้จานผมเจอแล้วจานผมเจอแล้วจาน ผม โอ้ชัดเลยจาน โอเค
และพิธีกรรมการถูวันนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจะเห็นเป็นอะไรก็ ใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับแล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิทธิ์ภูมิจะได้แม็กใหม่ดังใจครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่มาช่วยผมในวันนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับและ GHOST เตอรี่สัปดาห์นี้เราก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะไปถูกันที่ไหน ติดตามชมครับ